สวัสดีค่ะโอมูชเปอร์เจอกันอีกแล้วนะคะกับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนค่ะวันนี้นะคะแพทอยู่ที่มหัศจรรย์สีสันแห่งโคมไฟตะวันตกนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะนี่เห็นไหมคะโคมไฟสวยไหมเอ่ยคนไหนนะคะที่ได้มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะคะอย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันนะคะงานนี้นะคะไม่ได้มีเฉพาะในอำเภอเมืองเท่านั้นนะคะคนไหนที่อยู่แม่สะเรียงนะคะก็สามารถไปถ่ายรูปได้นะคะตรงแถวพิพิธภัณฑ์นะคะหรือใครอยู่อำเภอปายก็สามารถไปถ่ายรูปกันได้ที่ถนนคนเดินนะคะแล้วก็ไม่พอนะมีเกมให้เล่นด้วยค่ะทุกคนคนไหนที่มาเที่ยวงานแล้วนะคะอย่าลืมไปถ่ายรูปสวยๆกับโคมไฟนะคะโพสท่าได้เลยค่ะท่าไหนก็ได้นะคะแล้วเรามาเล่นเกมกันค่ะนี่แหละค่ะเดี๋ยวแพทนะคะจะพาพี่ๆทุกคนนะคะไปถ่ายรูปกันค่ะแล้วก็ไปดูกันนะคะว่าโคมไฟของเรานั้นสวยขนาดไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นโคมสามเหลี่ยมนะคะเห็นไหมคะนี่ ถ้าเราถ้าเราเดินไป ข้างในนะคะก็จะมีโคมไฟสามเหลี่ยมเต็มไปหมดเลยค่ะให้เราถ่ายรูปนะคะ นี่ค่ะตอนเย็นมานะคะบรรยากาศตอนเย็นก็จะมีผู้คนมากมายนะคะที่เข้ามาถ่ายรูปกันนะคะเพราะว่างานนี้จะบอกว่ามีแค่ปีละครั้งนะคะปีละครั้งแค่นั้นเองคนไหนที่ยังไม่มีรูปสวยๆแบบนี้นะคะต้องมาค่ะแล้วโคมไฟที่เนี่ยคือจะบอกว่าแตกต่างจากที่อื่นมากเลยนะคะไม่มือไม่เหมือนของเชียงใหม่ไม่เหมือนของเอ่อที่ไหนส่วนมากเขาจะเรียกว่าโคมไฟล้านนาใช่ไหมคะแต่ที่เนี่ยของเราเนี่ยนะคะมีความหมายทุกดวงค่ะเดี๋ยวแพทจะบอกนะคะว่าความหมายของโคมไฟในแต่ละดวงนั้นเป็นอย่างไรนะคะ
เรามาฟังความหมายของโคมแต่ละแบบกันนะคะ โคมดาวที่อำเภอเมือง ถ้าเรามองให้ดีเราจะเห็นดาวซ้อนกันอยู่สองดวง เขาบอกว่าคนไหนที่มองเห็นสองดวง ความรักก็จะสมหวังจ้า ต่อไป โคมดอกบัวที่อำเภอแม่สะเรียง ถ้าใครนับได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามดวง ปีนี้ปีเสือ ดวงก็จะเฮงๆและปังสุดๆเลยจ้า สายมูก็มา
ปีนี้เที่ยวทิพย์ไปก่อน ปีหน้าต้องมาแน่นอนนะคะ
นี่ค่ะตอนนี้นะคะบรรยากาศในแม่ฮ่องสอนนี่คือแบบบอกว่าอากาศดีมากเลยนะคะนี่เย็นมาก เห็นไหมคะเห็นเห็นผมแบบฟิวสะบัดไหมคะนี่ค่ะบรรยากาศดีมากเลยนะเรามาตอนเย็นเผื่อว่าใครแบบอยากมาเที่ยวนะคะถ้าได้มาแม่ฮ่องสอนนะคะก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันที่นี่ได้นะคะตรงศูนย์ไทยใหญ่ศึกษานะคะหาใน Google ได้เลยค่ะ คนไหนที่มาถึงที่นี่แล้วนะคะก็สามารถมากราบไหว้บูชาพระที่นี่ได้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สีสันแห่งโคมไฟของเราตรงนี้ที่อำเภอเมืองนะคะนี่ค่ะที่ศูนย์ไทยใหญ่ศึกษานะคะคนไหนที่มาเที่ยวนะคะอย่าลืมแวะมาถ่ายรูปแล้วก็แวะขึ้นมาสักการะบูชาพระที่นี่ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราถ่ายรูปสวยๆกันแล้วนะคะเรายังมีกิจกรรมสนุกๆให้ทุกคนได้เล่นกันด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันเลยนะคะ
กิจกรรมที่หนึ่งแชร์โพสต์ชวนเที่ยวในเพจทริปแม่ฮ่องสอนรับเลยจากกระเทียม จี ไอ ของดีที่บอกต่อ กิจกรรมที่สองแชร์โพสต์ของตัวเองผ่านแอปไหนก็ได้ Facebook Instagram TikTok ใครมียอดไลค์สูงสุดรับเลยจ้าเงินรางวัลรวมมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเข้าร่วมผ่าน คิว อาร์ Code นี้เลยจ้า กิจกรรมนี้มีถึง สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเที่ยวทริปกับแพทแล้วเป็นยังไงบ้างคะได้รูปสวยๆได้เห็นโคมไฟสวยๆแล้วอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะคือถ้าใครยังไม่ได้เที่ยวปีนี้ไม่เป็นไรค่ะปีนี้เที่ยวทริปกับแพทไปก่อนนะคะปีหน้าต้องมาแน่นอนนะคะแล้วสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะแพทยังไม่หายไปไหนค่ะยังอยู่ในหัวใจเสมอนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย